ครับผม สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมวันนี้ก็เป็น วันกักตัววันที่สิบ สิบสามครับหนึ่งวันที่สิบสามซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม และแล้วมื้อนี้ก็ ได้มากินข้าวเพื่อครับมา บอกอาหารพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้อาหารในการกักตัว สำหรับคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศครับผมกักตัวฟรีกับรัฐบาลไทยครับผม นี่เลยครับ แกงเขียวหวานครับแกงเขียวหวาน แล้วก็ข้าวสวยแล้วก็ไข่ต้มครับข้าวสวยไข่ต้มของหวานครับกล้วยบวชชีครับผม ครับผมแล้วก็ใกล้ได้ออกจากสถานกักตัวแล้วครับ อีกอีกหนึ่งวัน ก็คือ วันที่สิบสี่จะไม่ได้ออกครับเราจะได้ออกวันที่สิบห้านู่นนะครับวันที่สิบห้าตอนเช้าค่อยจะได้ออกก็คือผมจะได้ออกวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ซึ่งวันนั้นก็จะ เป็นวันที่เราได้กลับบ้านครับผมกินข้าวแล้วครับมานะครับ อืม แซ่บครับแซ่บหิวข้าวครับ อันนี้คือข้าวเที่ยงครับ ที่โรงแรมพาโซ รัชดาครับที่ผมกักตัวครับ อาหารเจ้าที่ดูแลอย่างดีครับผม ได้กินตำหุ่งครับสิบสี่วันยังไม่ได้กินส้มตำเลย ต้องอดใจครับอดใจไปกินที่บ้านไปกินที่อุดรครับ ไปกินอยู่อุดรบ้านเฮาครับ ฝากถึงคนที่กำลังเดินคิดจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับคือไปวางแผนกลับประเทศไทยคือบอกว่ากักตัวกับรัฐบาลก็โอเคครับก็คือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายคือฟรีทั้งห้องพักแล้วก็ค่าอาหารครับผม ค่าตรวจโควิดก็ฟรีครับ นี่ตรวจกันสามครั้งครับ ซึ่งผมได้ตรวจครบแล้ว ทั้งสามครั้งครับผม ต่อไปก็คือเป็นการ อ่า กลับบ้านครับผมก็คือครบกำหนด อ่าทางหน่วยงานหรือรัฐบาลหรือว่าผู้ดูแลก็จะปล่อยเรากลับภูมิลำเนาครับ ซึ่งตอนนี้อยากกลับบ้านมากครับคืออยู่แต่ในห้อง สิบสามวันแล้วมันก็เบื่อมากครับ เบื่อมากถึงมากที่สุด คือไม่ได้ทำอะไรเลยครับ กินนอนกินนอน ครับคลิปนี้อีสานก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับ มาดูว่าวันที่สิบสี่จะมีอาหารอะไร ให้อ่า ท่านผู้กักตัวที่เดินทางจากประเทศญี่ปุ่นได้ทานครับเรามาลองดูกันว่า วันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่เราจะได้อะไรทานกันครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ